ครับตอนนี้อยู่บนหอคอยนะฮะที่ ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตชาวนาไทยนะที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะฮะที่มาเที่ยวนะเพราะครั้งแรก เรายังเที่ยวไม่หมดนะฮะเพราะพื้นที่กว้างมากนะครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะ ช่อง Tor Channel นะครับ ก็พามาชมนะฮะ วิถีชีวิตชาวนาไทยหรือนาใช้ครั้งที่2นะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
นี่คือหอคอยนะฮะที่อยู่ ที่ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตชาวนาไทยที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะ มองจากหอคอยด้านบนนะกลางทุ่งนานะ มองลงไปด้านล่างนะครับ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับก็ครั้งแรกเรายังดูไม่หมดนะฮะวันนี้ก็เลยมาใหม่นะ ก็ดูเห็นวิว360องศานะครับ สำหรับนาเฮียใช้เนี่ยฮะก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ยที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตความเป็นไทยและชาวนาไทยเนี่ยฮะรวมถึงองค์ความรู้เกี่ยวกับเกษตรนะอันทรงคุณค่าและพันธุ์ข้าวต่างๆ ผ่านแปลงนาสาธิตขนาดใหญ่นะและบ้านเรือนไทยที่จัดแสดงเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำนานะนอกจากนี้ยังมีส่วนของหอเตือนภัยชาวนาร้านโชห่วยร้านของที่ระลึกรวมถึงมุม วินเทจต่างๆนะฮะและวิวสวยๆของทุ่งนานะให้เราไปถ่ายรูป นั่งเล่นกันนะฮะ ใกล้กรุงเทพนะก็ จากกรุงเทพมาก็ประมาณ ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วนะครับ อันนี้คือวิวด้านบนนะ ด้านล่างนะครับ ก็ภายใน นาเฮียไซก็แบ่งเป็นโซนต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเรือนวิถีชีวิตชาวนาไทยในอดีตนะยุ้งเก็บข้าวที่จัดแสดงอุปกรณ์ข้าวและเครื่องมือใช้ในอดีตต่างๆนะฮะ รวมถึงอุปกรณ์ในการทำนาเครื่องมือดักจับปลานะฮะเครื่องมืองานไม้ เรือนพระราชกรณียกิจและเรือนหนังสือข้าวนะ ที่บอกเล่าพระราชกรณีของในหลวงร.9นะฮะรวมถึงหนังสือข้าวที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพันธุ์ข้าวนะฮะ แล้วก็มีโซนของแปลงนาสาธิตนะฮะที่เรากำลังชมอยู่นี้นะฮะ มีสาธิตการอนุรักษ์และรักษาพันธุ์ข้าวรวมถึงการปลูกนะฮะมีแปลงการดำนานะการปักดำในทุกวันที่1ของเดือนนะ ด้วยต้นกล้านะครับ และให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้กระบวนการทำนาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ แปลงนาก็ยังมีหอเตือนภัยชาวนานะความสูง 14.5 เมตรที่ถ่ายให้ดูครั้งแรกนะครับ เพื่อให้เราไปชมวิวของทุ่งนากันได้นะครับ ก็หลังจากที่เราชมโซนต่างๆแล้วก็มีที่นั่งพักทานอาหารเครื่องดื่มเย็นๆมีร้านโชห่วยให้นั่งนะฮะมีร้านสไตล์วินเทจนะ จากในอดีต แล้วก็มีของที่ระลึกกันนะครับให้ซื้อฝากกัน สำหรับนาเฮียชัยนะฮะ ตั้งอยู่ที่ถนน สุพรรณบุรีดอนเจดีตำบลบ้านโพนะครับ อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะ เปิดให้เข้าชมนะ 8 ถึง 17 นาฬิกานะครับ ทุกวันนะครับ อันนี้คือโซนของ พวกต้นไม้ต่างๆต้นตะบองเพชรต่างๆนะครับ ก็ครั้งแรกที่เรามาชมนะเราไปชมได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ วันนี้ก็พามาชมอีกครึ่งหนึ่งครับ ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะฮะ นี่คือตะบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์นะก็มีจำหน่ายด้วยนะครับ สำหรับที่นี่ก็เป็น ที่เที่ยวเชิงเกษตรที่ใกล้กรุงเทพนะที่ให้ความรู้น่าสนใจและบรรยากาศดีมากๆที่หนึ่งนะฮะ เป็นแหล่งที่เที่ยวดีมากๆที่หนึ่งเลยนะครับ
มาเลี้ยงควายก่อนล่ะ
อันนี้คือมีการเลี้ยง น้องควายด้วยนะครับมีน้องควายน้องงัวนะฮะ นักท่องเที่ยวก็สามารถให้อาหารได้นะครับให้หญ้าได้นะครับ
เออมาดิมาเลี้ยงควายก่อน
สำหรับศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตชาวนาไทยหรือนาเฮียชัยนะก่อตั้งโดยนิทิตคุณนิทัศน์นะเจริญธรรม รักษานะบุตรชายของคุณพิชัยเจริญธรรมรักษาหรือเฮียชัยนะที่ช่วยบิดาประกอบอาชีพรับซื้อข้าวเปลือกจนกระทั่งปี 2540 นะก็ได้ตัดสินใจเปลี่ยนมาเป็น รวบรวมพันธุ์เมล็ดข้าวเพื่อนำมาเพาะปลูกและประดิษฐ์ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ได้คุณภาพนะ หลังจากธุรกิจเติบโตก็ได้ตัดสินใจก่อตั้งศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิต จิตและจิตวิญญาณชาวนาไทยนะ ขึ้นเพื่อพัฒนาให้แปลงนาแห่งนี้เป็นที่เที่ยวเชิงเกษตรนะฮะ และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่นักท่องเที่ยวและประชาชนนะได้มาศึกษาหาความรู้เรื่องข้าวและวิถีชีวิตชาวนาไทยกันนะครับ อันนี้คือเรือนพระแม่โพธิ์ศพนะครับ อันนี้คือมุม บรรยากาศชมบรรยากาศ ริมท้องนานะครับ ก็ร่มรื่นน่ามาเที่ยวมาเช็คอินมาถ่ายรูปมาพักผ่อนนะครับ สำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ นะครับก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ อันนี้คือมุมต่างๆนะที่มานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ สำหรับที่นี่ก็มี ของวินเทจให้ชมมากมายแล้วก็มี สามารถไปนั่งพัก รับประทานอาหารเครื่องดื่มเย็นๆนะ ให้ชื่นใจที่ร้านโชห่วยนะซึ่งตกแต่งในสไตล์วินเทจไว้นะ แบบร้านค้าในอดีตนะฮะ แล้วก็มีของที่ระลึกให้ด้วยนะครับ ให้ซื้อไปฝากได้ด้วยนะครับ อันนี้คือ เรือนพระราชกรณียกิจของร.9นะครับ อันนี้ก็มีของ วินเทจนะฮะที่ทาง ศูนย์นะ จัดแสดงไว้ให้ นักท่องเที่ยวได้ชมกันนะครับ มีทั้งเหรียญกรานะเหรียญที่ระลึก ต่างๆนะครับ เหรียญแต่ละลุคแต่ละสมัยนะครับ ซึ่งก็หาชมได้ยากแล้วนะครับสมัยนี้ นี่คือเหรียญจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับมีหลากหลายนะครับ นักท่องเที่ยวที่สนใจก็มาชมได้นะครับ เปิดให้ชมทุกวันนะครับ เนี่ยแบงค์ตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็มี ตั้งโชว์ไว้นักท่องเที่ยวได้มาศึกษาหาความรู้กันนะครับ แบงค์รูปแบบต่างๆนะฮะ มีหลากหลายราคานะครับ รวมถึงเหรียญกราที่ระลึกต่างๆนะครับ แล้วก็ของที่ระลึกต่างๆนะครับ ในอดีตนะครับ ซึ่งหาชมได้ยากนะครับ นี่ของใช้ วินเทจในอดีตที่ผ่านมานะครับ ก็ตัดให้โชว์ให้นักท่องเที่ยวได้ชมได้ศึกษากันนะ อันนี้คือ มุมด้านหน้านะที่เป็นเรือนไทยมีหลายเรือนต่างๆนะ สามารถขึ้นไปชมนะแล้วก็เข้าไปชม สิ่งของวินเทจต่างๆที่ทางศูนย์เขาจัดแสดงไว้นะครับ อันนี้คือชมบรรยากาศของภายในด้านหน้าของ ศูนย์เรียนรู้นะครับ ก็จัดไว้อย่างสะอาดสะอ้านสวยงามนะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ สำหรับที่นี่ก็ จัดให้เข้าชมทุกวันนะจัดให้เข้าชมฟรีนะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ นักท่องเที่ยวที่เข้าผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมได้นะครับ แล้วก็มีเรือนหลายเรือนนะครับเรือนไทยสวยงามนะครับข้างในก็มี สิ่งของโชว์วินเทจนะจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ มาถ่ายรูปมา เช็คอินนะฮะมานั่งพักผ่อนวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะฮะ แล้วก็มีของที่ขายเป็นที่ระลึก นะซื้อกลับไปฝาก ผู้ที่ เป็นที่รักได้นะครับ อันนี้คืองัวนะฮะ วัวที่ มีบุคลิก ที่ดีนะฮะก็คือหน้าผากเป็นใบโพนะครับสังเกตได้ดีนะครับ ที่หน้าผากของวัวตัวนี้จะเป็นใบโพนะครับ แล้วก็มี ทางศูนย์ก็จัดแสดง พระเครื่องที่ทางเจ้าของเขาสะสมมานะฮะ ก็ให้ดูนะมีเหรียญทุกรุ่นนะฮะ เหรียญหลวงพ่อต่างๆนะครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับมาชม ศูนย์เรียนรู้วิถีชาวนาไทยนะที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
นี่คือเรือนพันไม้ ชนิดต่างๆนะฮะไม้พันไม้ประดับต่างๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับก็ ฝากกดติดตามนะกด Subscribe ให้กับทางช่องนั้นครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ